ลุยไปข้างหน้าไม่ใช่ขาแต่เป็นใจ สวัสดีค่ะ มาเจอคุณจูนอีกแล้วคุณจูนฟอร์ดปทุมคุณจูนผู้การสายเปย์คุณจูนฟอร์ดออโต้แกลลี่ประทุมธานี เรียกอะไรก็ได้ แต่ซื้อรถสำคัญเลย ซื้อกับคุณจูนเถอะเพราะเราแถมเยอะ แถมจุกๆ แถมไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าแน่นอน 100%พร้อมดูแลหลังการขายตลอดอายุการใช้งานของรถที่ท่านรักกันเลย วันนี้พามาชม Everest Sport ตอนนี้มีสีดำทั้งบวกแพ็คและไม่บวกแพ็ค ใครผ่านแล้วสามารถรับรถได้เลยหรือซื้อสดโทรหาคุณจูนเลย 0 8 5 9 7 3 หรือ แอปสีเขียวนะคะฟอร์ดปทุมค่ะ FORD Ford ประทุม PATHUM ค่ะ แต่วันนี้มาชมสีขาวก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็ค นะคะ บวกแพ็คก็คือเพิ่มความปลอดภัยไปนั่นเองนะคะ ถ้ายังไงอยากรู้สเปคนู่นไปช่อง เช็คโปรโมชั่นฟอร์ดบายเนะหรือน้องทีนะคะ รอบรู้รถเรื่องฟอร์ด พูดผิดก็ขออภัยนะที่นี้ด้วย ไปชมชุดแต่งกันเลยว่าเราแต่งอะไรให้รถคันนี้บ้าง เห็นเด่นชัดเลยนะคะ FORD Ford กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ มีไฟ LED ด้านหน้า 3 ดวง บนฝากระโปรงมีคำว่า Everest นะคะ ถัดมานะคะ ครอบ ไฟหน้าตัวนี้เราทำเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าสามารถ request มาได้ชอบดำด้านหรือดำเงานะคะ แจ้งเลยนะคะ ชุดวิกเตอร์ชุดนี้ก็เป็นขาวตัดดำเงานั่นเองนะคะ มีคำว่าวิกเตอร์ตรงนี้ด้วยเห็นไหมคะ ถัดไปด้านข้างเลย ด้านข้างจะมีคิ้วล้อของวิกเตอร์นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ล้อตัวนี้เราใช้แม็กเดิม เป็นแม็กตัวสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลย ใครๆก็อยากได้แม้กระทั่งตัวไทเทเนียม ตัว Wildtrak Everest Wildtrak ก็อยากได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางโตโยนะคะ ตัวนี้ 27555 R20 ส่วนด้านข้างแก้มข้างนะคะ ตัวนี้ มีระบายความร้อนแล้วก็มีสีดำเงาด้วย รับกันทุกอย่างอย่างลงตัวเลยนะคะ ระบายความร้อนแล้วก็มีคำว่าเทอร์โบด้วย ตัวนี้ยังไม่ได้บอกตัวนี้เป็น 6AT นั่นเองบวกเพิ่มแพ็ค นะคะ เหมาะสมกับ ราคาเบาๆ และออปชั่นสูงๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวครอบกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ เป็นสีดำเงาพร้อมกับตัวนี้มี blind spot นะคะ เพิ่มความปลอดภัยจะมีสีส้มขึ้น เวลามีรถเข้ามาใกล้เราประชิดใกล้เราเป็นจุดอับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับและผู้โดยสารในรถนะคะ ซื้อรถนอกจากมีความปลอดภัยแล้วนะคะ ยังมีชุดแต่งแบบสวยๆแบบเท่ๆแบบนี้ต้องโทรหาคุณจูนเลย 0 8 5 9 7 3 หรือแอปสีเขียวมาฟอร์ดปทุมนั่นเองนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือจับเนี่ยเป็นสีดำเงาอยู่แล้วเบ้ามือจับก็สีดำเงาอีกนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกกันสาดติดให้ ด้านบนเป็นราวหลังคาสีดำสวยมากๆกับ แล็บสีดำเงานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นสีดำเงาหรือดำด้านนะคะดำด้านก็สวยคมเข้ม เป็นคล้ายๆว่าหัวเอียงซ้ายนิดนึง นะคะดำเงาก็สวยอีกแบบหนึ่งหรูหรา ก็อยู่ที่เราชอบนั่นเองนะคะ ส่วนคาดท้ายคาด